ช่วงจำอวดหน้าม่านสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
กลับเข้าสู่คุณพระช่วยช่วงจำอวดหน้าม่าน
ครับ
ช่วงจำอวดหน้าม่านสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
ไทยประกันชีวิต
ก็พบกันเป็นประจำเราก็จะเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาคุยกันวันนี้เราเสนอ
ครับ ครับ
ฉ่อยในตอนศรัทธา
น่าเลย
วันนี้เราสามนาจะร้องเรื่องศรัทธาของคนไทย
เราเป็นคนไทยและจะไปหรือจะมาเจออะไรศรัทธาก็ต้องยกมือไหว้
ว่า
วันนั้นละเชื่อไหมคุณพี่ นั่งแท็กซี่เลยยังไม่หายตกใจ
จ้า
เจออะไรแล้วมันก็ไหว้หมด มันกำลังขับรถมันก็ยกมือไหว้
เฮ้ย
มันยกมือไหว้พระ มือมันก็ละจากพวงมาลัย ยกมือไหว้แล้วก็ภาวนาปล่อยมือหลับตายกมือไหว้ ไอเรานั่งไปด้วยก็ใจไม่ดี มันไหว้ทุกทีเราก็ตกใจ
ของอย่างนี้ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่นี่ มันอยู่ที่ใจ
ไอ้ของลี้ลับแล้วว่าซ่อนเร้น ของตาไม่เห็นลบหลู่กันไม่ได้
ใช่
พูดถึงวิชาอาคม ท่านเชื่อไหมผมเนี่ยทำได้
เฮ้ย
เสกนั่นหรือว่าเสกนี่
โอ้ยถ้าเสกนี่เดี๋ยวก็ใช้กันไม่ไหว
จะ
เสกมาทำไมแล้วนี่อ่ะ
ไม่ใช่ จะเสกไม้ท่วมหัวไง
ก็นั่นน่ะดิ
ไม่ใช่เสกไอ้นู่นไอ้นี่ไงหมายถึงว่าเนี่ย เสกเรียกเนื้อเรียกปลาฉันยังเคยเรียกหมาให้มากินไก่
โอ้เก่งนะเนี่ย
ทุกคนละอาจไม่คาดคิด ผมเก่งเรื่องสะกดจิตสะกดใจ
โอ้ยฉันว่าแกโม้มากกว่า ดูน้ำหน้าแล้วไม่น่าจะทำได้
เดี๋ยวก็ยันหงายท้องคว่ำหน้า
เอาไหนว่าสะกดใจได้
สะกดจิตก็พอได้ครับผมแต่สะกดอารมณ์ฉันสะกดไม่ได้
แต่ฉันนี่สะกดได้หมด ฉันสะกดอะไรก็ได้
เฮ้ย อะไรนะ
จะเก้าอี้อย่างเก้าอี้แกดูนี่สินี่เก้าอี้ใช่ไหม
เอ้า
ใช่
ใช่
อย่างเก้าอี้ที่อยู่ด้านขวา จะสะกดที่มาอยู่ทางด้านซ้าย
เฮ้ย แกเก่งจริงและฉันก็อยากจะรู้ ลองทำให้ดูหน่อยได้ไหม
อะไรดิ
เอาของตั้งอยู่ตรงนี้ เอาสิเอาสิสะกดให้ย้าย
สาธุนะโมพึมพำงึมงำงึมงำเพียงจงย้าย
โอ้
เป็นยังไงเห็นหรือยัง
โอ้ยมันยังไม่ย้ายไปไหน ก็อยู่เนี่ย
เอาเหรอ เอ้า ทำไมถึงมันเป็นอย่างนี้เฮ้ย วันนี้วันอะไร
วันนี้เป็นวันเสาร์
นึกแล้วไงเงามันทำไมย้าย
มันพอง่ายมาแววของคุณโหน่งเขาเลยนะ นึกแล้วไงเงามันถึงไม่ย้าย
วันนี้มันต้องไปอยู่ทางโน้น
อ๋อ
เอาไปวางไว้ตรงโน้น
ได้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 
สาธุพึมพำงึมงำสาธุโมพึมพำพึมพำ งึมงำเพียงจงย้าย
พึมพำพึมพำงึมงำมันหมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าของที่อยู่ด้านขวาตอนนี้ย้ายมาอยู่ด้านซ้าย
โอ้ย
เป็นไงเงาเป็นไง
นี่ฉันคนยกมา ไม่ใช่คาถาแกย้าย
เอาวะเอาไม่ใช่เหรอเฮ้ย
อย่าเล่นอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวคนฮากันหมดแต่ฉันสะกด อะไรก็ได้
เอาอีกแล้วเหรอ
เอา เด็กจะสะกดของให้วางอยู่บนของ
เฮ้ย
อ๋อยังไงอะ
ไหนลองที่ว่าของอะไร
จะเอาปากขวดวางไว้บนขอบจาน
เฮ้ย
คุยอย่างนั้นทำได้ไหม
โอ้โห ทำได้ทำได้ ถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เดี๋ยวจะทำให้ดูก็ได้
โอ้ยเดี๋ยวแต่เอาใจหายแวบเลยตกใจ
ว่าแล้วพึมพำพึมพำ
แน่จะงึมงำอีกแล้วหรือไง
ว่า เอาเป็นไงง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 
เฮ้ยงงงงงมาทำได้ยังไงโอ้ยแหมแต่โยงเก่งแท้ ไหนแกทำอีกได้ไหม
โอ้ยแล้วก็ไม่ดูให้ดีเอาจะทำให้ดูอีกทีแล้วจงจำไว้
โอ้ยพอเถอะครับอาจารย์ ยังหน้าด้านทำอยู่ได้ ไม่ต้องทำแล้วโอ้โห
ได้
ใครไม่เคยเห็นช้อนทะเลาะกัน เดี๋ยวฉันละทำให้ดูก็ได้
ช้อนเนี่ยเหรอ
แกบอกว่าช้อนมันจะทะเลาะกันโอ้
ทะเลาะกัน
ฉันว่ามันเป็นไปไม่ได้
เห็นไหมมันทะเลาะกันเฮ้ย นี่มัน เฮ้ยเอาแล้ว เอาแล้วทะเลาะกันใหญ่แล้ว เอาแล้ว
โอ้ย
ทะเลาะกันไม่ยอมหยุด
แต่ฉันว่าถ้าแกหยุดช้อนต้องหยุดได้
เฮ้ยแล้วมันไม่ยอมหยุด
ไหนแกลองหยุด อ่ะหยุดแล้วไง
ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการชมอย่ามาเชื่อพวกผมให้มากมายอย่าเชื่อเรื่องที่เราสะกดจิตเรามาช่วยกันคิดสะกดใจ
เอชาเอชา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 หน่อยแม่ ทะเลาะกันอีกแล้วทะเลาะกันอีกแล้วโยม
โอ้ไม่ถ้าแกไม่อยู่แต่เราทะเลาะกัน
บางทีความเชื่อของคนเราเนี่ยก็เชื่อกันไป
ต่างๆนานา
อย่าไปเชื่ออะไรมาก
เห็นอะไรเชื่อไปหมดอะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ไอ้ที่เชื่อได้ก็นี่เลย
อะไรฮะ
นี่ไงเชื่อได้เชื่อว่าดีจริงๆทำจริงอะไรเงี้ย
ดี เนี่ยนะเอาไปเอาดูให้อารมณ์ดี
ครับผม
จำหวดหน้าม่านหลังจากที่ถามกันว่าออกหรือยังออกหรือยังตอนนี้คลอดออกมาแล้วชุด8ชุด9นะครับแล้วก็เราจะกลับมาพบกันใหม่ทุกวันนี้เวลานี้
ครับ
กับรายการคุณพระช่วยวันนี้พวกเราไปกันก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ